รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดียินดีต้อนรับครับ
สวัสดีจ้า
จะรับกาแฟอะไรดีครับ
เอางี้พี่ยังไม่รับดีกว่าเดี๋ยวขอพี่วางแผนกันก่อนแล้วกัน
อืม
อุตตา
ขอไปคิดก่อนนะ
กาแฟ3แก้วถึงก็ต้องวางแผนกันเลยเหรอครับ
อ้า
โอ้ยไม่ได้สิน้องจ๋าพวกพี่เป็นนักธุรกิจใหญ่โตทำอะไรต้องรู้จักวางแผนค่ะจะไปทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ไป
ย อืม เข้าใจไหม
โอเคครับผมได้ครับ
อืม
ดูสิไม่เข้าใจนักธุรกิจอย่างเราโอ้ย
โอ้ ใช่
พูดเรื่องนี้แล้วนึกถึงเรื่องนี้ จำได้ไหมไองานเลี้ยงที่เราไปกันคืนล่าสัตว์นะ
โอ้ยล่าสุดจ้านี่
ล่าสุด เออ
ไม่ใช่นางพรานนะ
รู้แล้วรู้แล้วไออะไรนะไองานกาล่าดินเหนียวอ่ะ
โอ้ย ดินเนอร์จะไปปั้นควายได้ไหน
ให้เล่นฉันพูดเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
งานนั้นน่ะฉันภูมิใจมากเลยนะเนี่ยท่านคุณหญิงเจ้าของงานอ่ะโทรติดต่อกลับมา
หรอ
บอกว่าเงินบริจาคอ่ะถึงมือเด็กๆกำพร้าเรียบร้อยแล้วที่ฉันบริจาคไปแบบ500,000 บาทสูงที่สุดกว่าเพื่อนมันนานมากภูมิใจจริงๆนะรู้สึกว่าเด็กเขาได้ใช้แล้ว คอยปลื้มอ่ะเป็นปริมเป็นปริม
น่าจะร้องไห้อะซื้อ
จริงๆอุ้ยแต่ พูดถึงเรื่องงานฉันก็นึกถึงได้งานที่เธอไปก็ใช่ย่อยนะ
อ้าวแน่นอน
อะไรนะ ลงข่าวหน้าไอ้เนี่ยหน้าสังคมไฮโซด้วยนี่อะไรนะ
ใช่
ไองานสร้างบ้านให้ปวกอยู่อ่ะ
นั่นแหละจ้าโอ้ยฉันปลื้มมากเลย
บริจาคเท่าไหร่นะ
อุ้ยงานนั้นนะฉันบริจาคเยอะนะเธอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
10 ล้านจิ๊บจิ๊บ
โทษนะ สร้างบ้านให้ปวกอยู่บริจาคเยอะอย่างนั้นทำไมหรอ
แหมว่าฉันไม่ใช่ปวกธรรมดานี่จ๊ะฉันเป็นพญาปวกนะจ๊ะ
เนาะ
แล้วต้องนิดนึงนะเลิศเลิศเลิศโอ๊ย
อ๋อ อะไรอะไรอะไร
ต้มหูเนี่ยโอ๊ยตายแล้วเพชรน้ำดีมากเลยอะตัว
ตาถึงนะเนี่ย
เพชรจากที่ไหนอะ
ของดีจริงๆเนี่ยเธอลองชิมดูได้หวานเจี๊ยบ
บ้าและตลกและเพชรเพราะอะไรจะมาหวานเธอ
อ้าวไม่เคยได้ยินแล้วไง เพชรบูรณ์
เพชรนะจ๊ะไม่ใช่มะขาม
ลาเล่นลาเล่นโอ้ยนี่ก็พูดไปนะคิดถึงลูกชายจังเลยอ่ะเธอที่อยู่บ้านอยู่ช่องวันๆทำแต่งานเนี่ยตั้งแต่มันจบมาจากเมืองนอกนะทำงานได้เป็นคุณหมอ
โอ้ อ๋อหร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 อ
ยังไม่ได้หยุดมาหาแม่เลยได้เดือนละเป็นแสนแสนเงินเดือนนะ
โอ้ ยดีนะเนี่ย
นี่ล่าสุดซื้อรถจ้ะเธอจ๋าคันละ2-3 ล้าน
โอ้ย
โอ๊ยแต่มันก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่ยอมใช้เองอยู่ดีก็ยกให้คนอื่นเขาใช้ฟรีๆดูสิมันมีน้ำใจ
หรอตายฟังแล้วก็ปลื้มแทนเนาะ
อืม
นี่สู้ลูกฉันก็ไม่ได้นะ
อืม
ลูกฉันเนี่ยนะจบจากด็อกเตอร์นะจากต่างประเทศเชียวนะเธอ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะมีอาชีพอะไรรู้ป่ะ
อะไร
นักบินเงินเดือนเนี่ยเป็นล้านเลยนะจ๊ะ นี่ล่าสุดนะฉันเห็นมันเนี่ยนะไปซื้ออะไรรู้ไหมเธอ
อืม อะไร
บ้านจ้ะบ้านหลังนี้เลยนะ10 ล้าน
โอ้ย
โอ้ยฉันว่าเหมือนเธอฉันก็ไม่เข้าใจมันนะมันซื้อมาแล้วมันก็ไม่อยู่เอง
อ่ะ
ยกให้คนอื่นเขาฟรีๆอีกแล้วโอ้ย
โอ้เนาะ
เออเนาะ
อ่ะ ว่าแต่จ๊ะจ๋าเธอนี่ก็นั่งหมองเป็นใบตองแห้งได้ ลูกชายเธอเป็นไงบ้าง
เออไหนเล่าสิเล่าสิ
ลูกชายฉันอะนะ
อืม
มันอะนะเรียนก็ไม่จบ
อืม
แถมงานก็ไม่มีทำ
โอ
เนี่ยวันๆอะขอแต่เงินฉัน
้
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน
นะ
มันอะวาสนาดีนะ เนี่ยมีผู้ชายหน้าโง่สองคน
อืม
มาซื้อทั้งรถ
อืม
อืม
ซื้อทั้งบ้าน ให้มันอยู่ฟรีๆอ่ะ
ประธานโทษครับ บริจาคกันพอหรือยังครับถ้าบริจาคกันพอแล้วช่วยบริจาคค่ากาแฟผมสัก3 แก้วเถอะครับ
ไม่กินอ่ะ
เอิญ
เอาขนมแล้วกันเอาอย่างอื่นมาแล้วกันเออ
ขนมขนม
โอ้โห
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
น้ำตาจะไหลครับขอบคุณครับผม
อืม
นี่ครับผมได้แล้วครับผมนะอันนี้ราคาไม่แพงแล้วครับนะทานได้เลยครับ20
เอา เท่าไหร่
บาทครับผม ต่อชิ้นครับผม
ดีเอออ่ะ
ตามสบายครับ
อืม
เออเออเออ
นะฮะ สวัสดียินดีต้อนรับครับ
สวัสดี
นะฮะรับกาแฟอะไรดีครับคุณพี่
โอ้ฉันไม่รับกาแฟไม่อยากเอาสิ่งที่ไร้สาระเข้าร่างกาย
โอ้โห พี่ไม่ทานกาแฟแล้ว พี่มานั่งทำไมที่ร้านกาแฟล่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวเช็คบิลเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวนะฮะยังไม่ได้สั่งอะไรเลยแล้วจะให้ผมคิดเงินอะไรล่ะครับ
ฮะ คือพี่อาศัยแอร์น้องไง
อุตตา
เอาเลขบัญชีมาเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่โอนให้
โอ้โหขอโทษนะครับ 4 50ถึงก็โอนเข้าบัญชีเลยแหละครับ
ครับ
โทษนะครับพี่
ทำไมเหรอ
อันนี้น้ำอะไรเหรอครับ
โอ้อันนี้มันเป็นน้ำแร่ใต้พิภพ
น้ำแร่ใต้พิภพ
น้ำแร่ใต้พิภพนี่ไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะ
ฮะ
ขุดมาจากใต้ภูเขาไฟฮาโลคาโรโด
ภูเขาไฟแล้วนะฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเดิม
อย่าบอกนะคุณพี่
ดูดิร่างกายพี่เห็นไหมเป็นอมตะน้องลองทายสิว่าพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่
45
บ้าไปแล้วพี่เนี่ยอายุ89
89
เพราะพี่ดื่มน้ำแร่ใต้พิภพนี่แหละ
โอ้โห
พี่ไม่เคยดื่มเลยกาแฟเลยพี่ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
แล้วก่อนที่พี่จะดื่มเนี่ยพี่เคยแบบ
อะไร
ร่างกายไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ตอนอายุ 42 ตอนอายุ42โรคภัยนี่เบียดเบียนพี่
ครับผม อ่า
ก่อนที่จะไปเจอน้ำแร่ตัวนี้พี่เนี่ยมาก่อนเนี่ยโอ้โหโรคมาลุมเล้าทั้งไอไอหืดไอแหบไอแห้งไอจนรากแดงรากเขียว
โอ้โห
ไอจนเสียวหน้าอกไอจนเป็นวัณโรคไอจนตกกระไดไอกระดอกกระแดกกระดกกระดนโด่งกระเด้งลงไปในกระด้งกระดุกกระเด็กไม่ได้ ลูกกระเดือกกระเด็นไปโดนกระดานกระดอนไปโดนเด็กกระดาวแดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอจนเสียเส้นเส้นท้องจึงจะลุกจะนั่งทรมานกาย
อ่าฮะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดอยู่ในกระเพาะ
ฮะ
กระดูกกระเปาะฟันก็ปวดเป็นประหลวดอยู่ในลำไส้เวลาหายใจนะเหม็นเหม็นหมื่นกว่าโรคกันนะ
โอ้โห โอ้โห
พี่ได้ตัวนี้เลย
หลังจากดื่มน้ำ นี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำแร่ใต้พิภพ ร่างกายพี่ก็เป็นอัมพฤกษ์
อมตะโอ้โหอมพึกษ์เดี๋ยวก็หยอดน้ำหยอดข้าวกันแย่อันนี้ว่าแต่อยู่ที่ไหนนะครับน้ำอันนี้
เฮ้ยอัม อะไร อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ผมแล้ว
ฮะ อยู่ที่นี่แล้ว
ไม่มีที่อื่นขายแล้ว
แพงไหมครับ
ถ้าในยุโรปพี่ขายอยู่ <coughs> ขวดนี้ขวดละ 50,000
50,000โอ้โห
แต่สำหรับคนไทยด้วยกันสำหรับน้อง
ครับผม
น้องนี่เป็นคนดีนะ พี่ขายให้ขวดละ 5,000 แล้วกัน
โอ้โห 5,000
ไม่มีแล้วนะ
พี่ฮะ
อะไร
5,000 ก็ยังแพงนะครับ
เอาละพี่ขอตัวก่อนแล้วกันนะ
ครับผมครับ
กินแล้วร่างกายจะเป็น
ครับสวัสดีครับ
อะไรจ๊ะ
คุณพี่คะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะเชิญ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
โอ้ยสนทนาวิสาสะกับพวกอีฉันก่อนค่ะ
ระวังระวัง
มีอะไรเหรอ
เมื่อสักครู่นี้ ได้ยินมาว่าน้ำแร่ใต้พิภพจากไหนนะคะ
จาก ใต้ภูเขาไฟฮาลาลาลาฮาโนโด
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกโฮโลฮาโด
โฮโรกาโดก็ได้
เหรอคะ สรรพคุณมันยังไงบ้างนะคะคุณพี่คะ
สรรพคุณมันเป็นยังไงกินแล้วร่างกายจะเป็นอมตะ
คุณพี่คะคือเราสนใจมากเลยค่ะไอ้น้ำแร่ใต้พิภพอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ขวดนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าพี่ขายอยู่แถบยุโรปนี่ประมาณ 50,000 อันนี้ขวดนี้พี่ขอขายแค่
โอ้ย
5,000 แค่นั้น
ขออนุญาตดูใกล้ๆได้ไหมคะ
เอาได้จ้ะ
ตายแล้วดูสิ ดูน้ำ เดี๋ยวคุณพี่คะ
ฮะ
ไอ้ก้อนดำๆเป็นเส้นๆที่เหมือนขี้ปลานี่มัน
เออเนี่ยอะไรอ่ะ
อุยตายแล้วขี้ปลาที่ไหนไม่ใช่
อะไรคะ
นี่ไง
นั่นคือ สะเก็ดดาวนั่นน่ะ
โอ้
สะเก็ดดาวที่มันตกมาใต้ภูเขาไฟ นี่มันเริ่มทำอนุโมอิสระอะไรอนุมูลอิสระแล้ว
โอ้ยกิน
เนี่ยมันเริ่มจะทำให้ชีวิตเป็นอมตะแล้ว
ทำปฏิกิริยาใช่ไหมคะ
ปฏิกิริยามันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ละ
เฮ้ย
อ่ะพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะพี่ต้อง
5,000 อย่าใจร้อนค่ะเธอ มีเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวขอเขา
จะทำอะไร
รวม
วางแผน
กัน
วางแผนกันนี่ค่ะเธอมีเท่าไหร่
กันก่อน
ติดตัวมาเท่าไหร่ คุณพี่คะคือเพื่อนติดตัวมาแค่ 3,000 ค่ะขอใช้บัตรรูดได้ไหมคะ
โอ้โหเด็กป่านนี้เป็นลูกกระตูดหมาตูดแมวเถอะโอ้มันไม่มีแล้ว
โอ้ย
ต้องเงินสดเหรอคะ
ไม่เอาไม่ต้องการเงินสดจ้า จ้า ไปแล้วนะ
สนใจค่ะ
ฉันไม่มี
สวยใสเหมือนเป็นคลีโอพัตราใช่ไหมคะ
ครับโอ้โห
เดี๋ยว
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องสีดำๆเนี่ยโอ้โหสะเก็ดดาว
ฉันมีเงินสดติดตัวมาแค่ 2,000 น่ะ เอางั้น
นี่จริงๆจะไปซื้ออาหารหมาเนี่ย
จริงๆแล้วแบ่งได้แบ่งขวดได้แบ่งกันไปแบ่งกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อะไร
ฉันมี
เท่าไหร่มีเท่าไหร่มาช่วยกันเร็วเผื่อจะได้ช่วยกัน
ยิ่งเสียงเหมือนกุมาร
นี่ของฉันเยอะ
เร็ว
ทองเนี่ยถ้าเสียงเหมือนกุมารทองเนี่ยกิน
กว่าฉันต้องได้กินเยอะกว่านะ
ฉันจำได้ว่าฉันมี10 บาท
เข้าไปเนี่ยเสียงจะใสจะ กังวาน
ฮะ
มี10 บาท
10 บาท
10 บาท
รวมด้วย10 บาท
แต่ตอนเนี้ยหาตังค์ไม่เจอ
เอาแค่กระเซ็นก็พอแล้ว
โอ้
โอเค
ย
รวบรวมแล้วค่ะคุณพี่ขาอันนี้ค่ะคุณพี่ขา
อ่ะ
5,000ถ้วนๆเลย
โอเคขอให้ชีวิตเป็นอมตะนะจ๊ะ
โอเค สวยใสอายุยืน
จ้ะฉันไปละ
เฮ้ย โอ้ยเราได้มาแล้วน้ำแร่ใต้พิภพที่กินแล้วเราจะชุ่มฉ่ำเป็นอมตะ
สวยปิ๊ง
น้องๆขอหลอดด้วยค่ะ
ครับ โอ้โหใจคอซื้อน้ำตั้ง5,000ขอหลอด เฮ้ย อ่ะ คิดซะว่าผมบริจาคให้ครับ
ดีมาก
ใจนะ สวยกันเลยอ่ะ
เอาละเอาละ
โอ้ยเร็วๆสิเร็วๆ
เอ้ย แรกที่ได้สะเก็ดดาวเข้าปากเลยอร่อยเลิศอะ
แตกในปากเลยใช่ไหมสเก็ตจ้ะโอ้
กินอะไรเจ็บกุ๊บ
ย
กับอะตาเธอ
สารต้านอนุมูลอิสระ
หน้าสดใสสวยแล้ว
ฉันเอาหน้าไปเอาหน่อย
เอาเร็วๆรีบ เฮ้ย
โอ้ยฉันสวยขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูดีขึ้นเลยมีออร่า อ่ะตาเธอแล้ว
มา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 
เดี๋ยว ออก10 บาทอย่ามาใช้หลอด
เอออย่ามาอย่ามา
ออก10 บาทแค่นี้พอเนี่ยหน้า แล้วเตรียม
พอแล้วพอแล้ว
เป็นไงเป็นไง ไหนรู้สึกไหม
ดูมันใสไหม
ใส่มากเอ้ยใส่มากเลยแกเปล่งมากเลยเปล่งประกาย
ดี ตอนนี้แล้ว
นี่พวกเธอ
อะตายยาก
เห็นผัวฉันบ้างไหม
อ่ะแล้วผัวเธอรูปร่างหน้าตายังไงใครจะไปรู้จักเลยยะ
เออ เออฉันรู้ไหม
ก็ที่มันอ้วนๆแล้วก็หัวโล้นๆใส่แว่นน่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นนั่งตรงเนี้ย ทำไม
มันอ่ะขโมยโหลปลาที่ฉันรักมากไปปล่อยให้ปลาที่ฉันรักเนี่ยนอนพะงาบพะงาบอยู่ที่บ้านเนี่ย เฮ้ย
อ่ะ
นี่ไงโหลปลาที่ฉัน
อะไรโหลปลาบ้าบออะไร
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่มันน้ำแร่ใต้พิภพจ้ากินแล้วเป็นอมตะไม่รู้จักหรือไง
น้ำแร่จากไหนนะ
อ๋อน้ำแร่จากภูเขาโคโรคาโรคาราโดเลยนะ
เออ น้ำอมฤต
จะเป็นโหลปลาได้ยังไงนี่ไม่เห็นเหรอนี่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 
ใช่ ดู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 
ดำๆที่อยู่ในนี้เนี่ยมันคือสะเก็ดดาวตกที่กินแล้วนะสามารถต้านอนุมูลอิสระได้นะ
ใช่ antioxidant น่ะ
สะเก็ดดาวตกอะไรล่ะนั่นมันขี้ปลาชัดๆ
ฮะ ขี้ปลา
เอามานี่มาโหลปลาของฉันอย่าให้เจอนะแน่โดนแน่แน่
น้อง ไอ้น้องเอากาแฟมา3 แก้วมาล้างปากเร็ว
กาแฟไม่มีแล้วครับน้ำร้อนหมด ปิดร้านกินขี้ปลา กาแฟไม่กินถ้ากินขี้ปลา
แหมเป็นไงล่ะครับสามเจ๊เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย จะซื้ออะไรก็ดูดีๆ ระวังโดนหลอกนะครับคุณ <laughs>